นะคะ โอ้โห นี่ถ้าเทออกมานี่จะเยอะมากเลยนะคะ มาก คิดเมนูวันนี้ผัดเห็ดฟางไหม สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราทำความสะอาดก็คือแม่ป้าเพชซี่นะคะทำความสะอาดไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แล้วก็ทั้งผัดไปกระทะเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็แกงด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เห็ดเราเหลือนะคะ นี้ป้าเพชซี่ก็ยุ่งงานนะคะ นี่มาปล่อยทิ้งไว้นะ เห็ดก็แบบว่าจากล้างเรียบร้อยแล้วมันบานนะคะ ป้าเพชซี่ก็เลยจะมาทำการดองน้ำปลานะคะ ก็เอาเห็ดที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ภาชนะนะคะ แต่จริงๆก็ใส่ไปในหม้อเลยนี่แหละค่ะ หม้อที่เราจะทำการดองนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่หม้อนี้น่าจะพอดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราเอาน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปนะคะ สัก 7-8 ช้อนนะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ 8 นะคะ ก็กลัวเค็มนะคะ อย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะคะ จากนั้นนะคะให้ใส่ ให้หาไม่ใช่ใส่นะคะ หาฝา มาปิดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะเขย่า เนี่ยค่ะเขย่าเขานะคะ เขย่าเห็ดเรานะคะ นี่ เห็นนะ เพราะว่าถ้าไม่ปิดเนี่ย มันจะกระจายนะคะ เขย่าไปเลยนะคะ นี่ ให้น้ำปลาเขาคลุกเคล้าทุกส่วนของเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เขย่า อีกนะคะ สัก30 ครั้งค่ะ โอ้ย กล้ามจะขึ้น โอเคนะคะ น่าจะ30แล้วนะคะ ไอชุดแรกก็10แล้ว อันนี้20กว่าไม่ไหวค่ะ กล้ามจะขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราดองไว้เลยนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะพาไปซี่ครึ่งชั่วโมงพอละนะคะ ดึกแล้วนะคะวันนี้ ก็ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อุ้ยปวดกล้าม เนี่ยปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ ดองไว้เลย ค่ะ ตอนนี้ป้าเพรชชี่ก็ ดองมาครบโอ้โหดู ดองมาครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เห็ดยุบลงเลยนะคะ จากตอนแรกอยู่ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ ยุบลงนะคะ ตอนนี้ป้าเพรชชี่ก็จะเปิดแก๊สนะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ หลังจากที่เราดองแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตั้งหม้อแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เนี่ยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณครึ่งแก้วนะคะ แค่ครึ่งแก้วพอนะคะ ก็จะต้มให้เขา จนเดือดนะคะ จนเห็ดเราสุกนะคะ ไม่ต้องไปใส่น้ำมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากเห็ดเขาก็จะออกเองนะคะ มีฟองแล้วเดี๋ยวก็ค่อยช้อนออกนะคะ ให้ต้มไปก่อนนะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ แฟนทางบ้าน เพราะว่าอุ้ยแต่หอมมากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำเห็ดเขาเริ่มออกแล้วก็มาบวกกับน้ำปลานะคะ และเห็ดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีฟองอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ป้าเพรชชี่ก็คิดว่า เห็ดป้าเพรชชี่น่าจะสุกแล้วนะคะ นี้ก็ปิดไฟเลยนะคะ นี้ดีค่ะ ช้อนฟองง่ายดี ปึ๊บ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีฟองนี้ เห็นไหม น้ำก็จะใสเลยนะคะ นี่คือวิธีช้อนฟองออกแบบง่ายๆนะคะ ก็คือเปิดไฟให้แบบให้เขาลอยขึ้นมาก็ช้อนฟองด้านบนออก ทีนี้พอปิดไฟปุ๊บน้ำใสเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้น้ำเห็ดนะคะ น้ำเห็ดนะคะ แฟนทางบ้านชิมได้นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ นัวพอดีเลยค่ะ แล้วแบบออกจืดนิดๆด้วยซ้ำนะคะ แต่แบบโอ้โหพอเจอกับน้ำเห็ดแล้วหวานเลยนะคะ ทีนี้นะคะ แฟนทางบ้านก็ ตักไปกินเลยก็ได้กับน้ำพริกนะคะ กับน้ำพริกจะตำน้ำพริกยังไงก็ได้ไปกินคู่กับน้ำพริกได้เลย หรือปล่อยให้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ตักใส่ในตู้เย็นนะคะ จะเอามาแกงมาต้มยำ หรือว่าเอามายำก็ได้นะคะ เอามาอุ่น หรือว่าเทใส่ถ้วยกินได้เลยแบบเย็นๆก็ได้ หรือ ในตู้ธรรมดานี้นะคะ ก็จะเก็บได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ แต่ถ้าอยากให้กินนานๆ แฟนทางบ้านก็ตักใส่ถุงแช่แข็งไว้ในช่องฟิตเลย อันนั้นจะกินได้นานเลยนะคะ เป็นครึ่งปีไปเลยนะคะ มากกว่าครึ่งปีด้วยซ้ำนะคะ ก็นี่ค่ะป้าเพรชชี่ก็จะรอให้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ในตู้เย็นนี่ก็จะแบบว่า มันร้อนอยู่นะคะ ใส่ไม่ได้เห็นไหมคะ ที่ช้อนฟองไปออกแบบของป้าเพรชชี่ค่ะ ง่ายเลยนะคะ ก็ให้มันแบบ นั่นแหละค่ะแบบที่เห็นในเมื่อกี้ค่ะ เห็นมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ช้อนช้อนช้อนออก พอดับไฟปุ๊บก็ เหลือแต่น้ำนะคะ ทีนี้ก็จะรอให้เย็นนี่นะคะ พอทิ้งให้เย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตักใส่ภาชนะนะคะ อันนี้ก็ แช่ตู้เย็นไว้เนี่ยจะกินได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ แต่ถ้าแฟนทางบ้านจะเอาแช่ในช่องฟรีซเนี่ยก็ตักใส่ถุงนะคะ ตักใส่ถุงแล้วก็แพ็คไว้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เดี๋ยวป้าเพรชชี่ทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่ถุงนี้นะคะ รวมทั้งน้ำด้วยนะคะ น้ำปลาที่เรา ดองไปเนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่นะคะก็กะถุงหนึ่ง ทำได้เมนูอุ้ยหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วแต่จำนวนนะคะ นี่ค่ะ จะพับแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาแม็กมาแม็กนะคะ ก็จะดูดีนะคะ หรือว่าแฟนทางบ้านก็จะมัดแบบยางง่ายๆ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ไปใส่ในช่องฟิตนะคะ อันนี้จะกินได้เป็นครึ่งปีเป็นปีเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาอันนี้ส่วนอันนี้ป้าเพรชชี่ก็จะกินเลยนะคะ ประมาณ 3-4 วันน่าจะหมดแล้ว แล้วก็เลยจะใส่ภาชนะนี้ไว้นะคะ ก็ที่แฟนทางบ้านสะดวกเลยนะคะ